ชมกันวันนี้ใช้เหยื่อยาง Flicker นะเท็กซัสเหมือนเดิม นายจะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะ ใจคอเราไม่ค่อยดีเลย กัดแล้วครับ อยู่ด้วยนะ เรียบร้อยครับ กัดครับ กัดใกล้ๆเลย กัดครับ กัดอีกแล้วที่เดิมเลย เรียบร้อย โอ้ย ครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะ ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ มาแก้มือหมายเดิมนะครับผมเนื่องจากเมื่อวานมาเนี่ยโอ้โหสายวัดสายขาดก็จะกระจายหมดนะ ก็ตามนี้นะครับผมจะเท็กซัสเหมือนเดิมนะไปเปลี่ยนรอกเปลี่ยนสายมาแล้วนะ โอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันวันนี้ใช้เหยื่อยาง Flicker นะเท็กซัสเหมือนเดิมลุยกันครับ เดี๋ยวมาเล่นมุมนี้ก่อนนะ ตีง่ายหน่อยเรียบตลิ่งครับ ฝั่งโน้นรู้สึกน้ำจะเป็นคราบนะไม่อยากจะตีนะ ก็อุปกรณ์นะผมก็เหมือนเดิมนะคันบาซอนนะครับ มีเปลี่ยนรอกใหม่นะ รอกอัลฟา ไม่มีสายครับรอสายนะ ก็ชุดสายหน้าก็เหมือนเดิมนะสายหน้าก็ยี่สิบปอนด์นะตะกั่วห้ากรัม สายหลักก็เป็น พี หนึ่งเหมือนกันนะ
Okay.
รอกตัวนี้ก็จริงๆก็มีคู่แล้วล่ะนะแต่ซื้อมาแล้วรู้สึกไม่ถูกใจนะ ก็เลยไม่ใช้ครับ ซื้อมาแล้วแล้วก็จะขายแล้วไปซื้อคันเส้นคอยมาครับโคตรตึงเลยนะ ตึงกว่าที่นักสารคิดนะไม่เคยใช้เหมือนกันนะ สั่งเวทเอ็มมาโอ้โหตึงยังกับเกือบยี่สิบยี่สิบนะ ก็เลยมาใช้ไดว่าเหมือนเดิมคันบาซอนเหมือนเดิมครับ ต้องรอหาคู่ให้ใหม่นะ มาแก้มือหน่อยครับเมื่อวานกัดดีนะแต่วัดสายขาดวุ่นวายไปหมด ตีเดียวเดียวนะกัดสี่ตัวครับ ขนาดฟ้าปิดนะเมื่อวาน วันนี้ก็ปิดแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้มีแดดอยู่หน่อย นายจะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะ ใจคอเราไม่ค่อยดีเลย เลย จิบอย่างสวยเลยตัวนี้ ดูดิมันจะเจอเหยื่อเราไหมทางผ่านพอดีเลยครับ มันเป็นทางผ่านที่รกเหลือเกินนะ <laughs> ขึ้นจีบตามตูดแล้วนะ กัดแล้วครับ อยู่ด้วยนะ เรียบร้อยครับ อย่าหลุดนะ ไม่ใหญ่หรอกครับนะ ไซส์อยู่ประมาณนี้แหละ
Okay.
ตัวผอมจ้ะ โอเคซิลควายนะครับผม ไซส์กำลังกินนะ ไซส์ตำน้ำพริกนะผมโดนมินมินเองนะส่งได้นิดเดียวมันลกนะครับส่งนานไม่ได้หรอก โอเคสุดยอด Flicker เย็นแล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นสีให้มันเตะๆตาหน่อยนะ เพื่อจะเรียกความสนใจได้มากขึ้นนะ ปลาก็ขึ้นกระจุกอยู่ตรงนั้นนะนะทั้งปลาหมอทั้งปลาช่อนเลยครับ ขึ้นลมกันจะแยกไม่ออกอยู่แล้วนะ
Nope.
ตีห่างออกมาหน่อย โอ้นุ่นขึ้นข้างตะลิ่งเลยครับ น่าลุ้นนะขึ้นข้างตะลิ่งแบบนั้นนะ กัดครับ กัดใกล้ๆเลย กัดใกล้ๆเลยอุ้ยอุ้ยตัวนี้มีกดตัวนี้มีเถียงมีเถียงครับ โอ้โห ตรงนี้ไซโตขึ้นมาหน่อยครับ
Okay.
โอ้โหหัวหลิมเลยหัวโตเลย ตัวแรกก็ปล่อยไปแล้วนะปล่อยมันกระดึบกระดึบกระดึบลงไปตรงนี้แล้วนะ
Okay.
โอเคครับโอ้โห ถ้าไม่ผอมนี่ดันโลเลยนะเนี่ย ดูครับโอ้โหโคตรเซ็งเลย นี่ครับดูความยาวนะครับ สุดยอด กัดเบาๆนะ นิ่มๆครับ Flicker สีเขียวนะตัวนี้
Okay.
โอเคเดี๋ยวดูต่อครับเผื่อจะโดนอีกสักตัวนะ ก็ปลามันผอมนะครับหัวโตนะวันนี้น้าศาลปล่อยหมดนะครับตัวเมื่อกี้ก็ปล่อยไปแล้วนะ เก็บบ้างปล่อยบ้างครับไม่อยากกินก็ปล่อยนะ โอเคไว้เจอกันใหม่ออกลูกออกหลานเยอะๆนะ กลัวเหยื่อจะลงถึงพื้นนะ กินเวลาครับใกล้จะมืดแล้วด้วย ขออีกตัวหนึ่ง เล็กใหญ่ก็ได้ รีบกัดเร็วเดี๋ยวปล่อย ปลาไม่ค่อยอ้วนเลยนะ ปลาเล็กก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่มีน้อย ปลาหมอเยอะครับ ปลาหมอนี่ตัวสามนิ้วนะ กินไม่ได้เดี๋ยวติดคอตายนะ ต้องเก็บหมอไว้รักษาปาก พลาดไปก็เยอะนะครับหมายนี้นะทั้งผมด้วยคนอื่นด้วยนะ หลุดมั่งขาดมั่งเป็นว่าเล่นเหมือนกัน ปลามันจิบอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะข้างตลิ่งเนี่ยนะ ย้ำไปย้ำมาโดนครับ โอ้นึกว่าปลากัด กัดครับ กัดอีกแล้วที่เดิมเลย เรียบร้อยครับ <laughs> หลุมเดียวครับ โอ้หลุดโถ่เอ้ย โดนมินนะ หลุมเดียวครับ อืมถือว่าโอเคนะกัดแบบนี้ เอามาอีกทีครับ มาลองดูสิครับเผื่อจะโดนอีกนะ โธ่แต้มที่สามไม่น่าเลยนะ คือเราไม่กล้าจะส่งนานด้วยนะครับผม จริงๆตามสไตล์นักสารชอบให้ส่งให้สายมันวิ่งเลยนะมันดูแล้วมันสู้ซ่าดีนะครับ
Okay.
แต่ด้วยหมายมันลกนะ อยากจะส่งเอาชัวร์ซะหน่อยเถอะนะ เอ้าอุ้ย เฮ้ย กัดอีกแล้ว เอ้าสายหน้าขาดเลย ขาดช็อกครับ โอ้ยังมันหลุมเดียวครับ เอาเหยื่อกูไปแดกเฉย โอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องจบคลิปแล้วนะสิ้นแสงแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะผมชั่วโมงกว่าๆนะ ได้ถึงสองแต้มนะผมก็กัดไปทั้งหมดสี่ตัวนะ ก็หลุดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งนะตามที่เห็นนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้น้าศาลด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ